ดูดวงชาวราศีกุมภ์ ดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ รถไฟขบวนสุดท้าย รีบเอาเงิน ไม่เอาอด นะครับ โชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งตัวท่านแล้ว ก็ต้องรีบรวยหันขบวนสุดท้ายแล้วนะ ไม่รับ นะครับ ไม่มีใครแต่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นรีบจัดหนักจัดเต็ม ท่านดูให้ดี โอกาสทองไม่ได้เข้ามาบ่อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องทอง เรื่องทรัพย์สินต่างๆ เรื่องคู่รักก็ได้ ครับ จะเข้ามาขบวนสุดท้าย ท่านเตรียมตัวรับได้เลย เพราะว่าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง พระราชาถือถ้วยทอง โอกาสทองที่จะมีทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะมากมาย จะเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแล้วในโชคชะตา ดาบสองคมเกิดขึ้นในดวงชะตา เตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค โอกาสทอง โอกาสข่าววิวาข่าวมงคล การยืนหยัดต่อสู้ แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา ท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง ท่านจะได้รับทรัพย์ ท่านจะได้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ได้รับส่งมอบถ้วยทอง โอกาสเปลี่ยนแปลงพลิกแพลง แปรผัน พัฒนาอย่างก้าวกระโดด ครับเงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ตกตำแหน่ง ศัตรู เครียดหนัก นะครับ ตัวท่านจะเจริญแต่ท่านต้องรีบคว้าเอาไว้ ท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ ดวงชะตาจะเจริญรุ่งเรือง ในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ทำมาค้าขึ้น การค้าเจริญรุ่งเรือง ศัตรูเจ้ากรรมนายเวรจะแพ้พ่าย ยอมแพ้ซีโรราบ ซ้ายสามดาบ ขวาสามดาบ ไม่มีสิทธิ์เลือกครับ ต้องเลือกเดี๋ยวนี้ นะครับ หมายถึงต้อง นะครับเกาะกระบวนเดี๋ยวนี้ ไม่มีสิทธิ์เลือก The Sun บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ปักธงเตรียมตัวออกรถใหม่ป้ายแดง ซื้อรถซื้อบ้านสร้างบ้านให้พ่อแม่ จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา คนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งเหรียญใหญ่ ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังตั้งใจหมาย ทุ่งข้าวเหลืองอลามหานคู่เกิดความแช่มชื่น หัวใจพองโต จะเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์ การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะถ้วยทองส่งผลอำนาจบารมีวาสนาจงเก็บเงินเก็บทองให้มากๆ โชคชะตาของคุณโดยรวมแล้วถือว่าเป็นบุญมีบุญกุศลวาสนาจะมีเงินมีทองเป็นเศรษฐี นะครับกองเท่าภูเขา เพราะดวงชะตาตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าถือเหรียญ นำพาซึ่งโชคลาภ จะเป็นเศรษฐีได้ ทำไมจะไม่ได้ นะปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะร่ำรวยรับทรัพย์ จะรวยไม่หยุดรวยไม่เลิก นะครับฉุดไม่อยู่ รวยรวยรวย ปัญหาต่างๆมีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่าย เดอะสตาร์บังเกิดขึ้นในดวงชะตา ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่าย อัศวินถือถ้วยนำพามาแล้วแปลว่าจะมีโชคลาภมีเงินทองไม่ขาดสาย ดวงแบบนี้เขาเรียกดวงสุขสบาย แถมยังมีไปไหนเนี่ย ไปไหนใครรัก สาวรักสาวหลง ผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์ของท่าน ดวงแบบนี้สุดสุดสุดยอดครับ สองเหรียญยังบังเกิดขึ้นในดวงชะตาเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเอายังไงกันแน่ ดวงแบบนี้สุดยอด การเปลี่ยนแปลงอย่างน่ากลัวบังเกิดตกตำแหน่งหนึ่งดาบ นะเปลี่ยนแปลงอย่างน่ากลัวคนแบบนี้น่ากลัวมาก ครับน่ากลัวสุดๆการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด การส่งมอบ ถ้วยทองให้กับใครบางคนจะรู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกรับทรัพย์โดยโชค นะครับจะติดเกิดขึ้นทำตามแบบแผน นะครับอย่าผิดแผกแหวกแนวตรงไปตรงมานะครับจะได้รู้ว่าวงล้อแห่งวัฏจักร เกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไง ก็รวยสิครับ ดวงแบบนี้ กระบวนสุดท้ายแล้ว จิตใจที่ห้าวหาญเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน นะครับคนแบบนี้เขาเรียกว่ารวย การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านขอทำนายว่าท่านได้เป็นที่หนึ่ง นั่งบนบัลลังก์มีกินมีใช้เงินหล่นลงมาจากฟ้า ครับ ครับชื่นลื่นเริงสังสรรค์ครับเทพธิดานางฟ้าลงมาช่วยเหลือ ปกปักคุ้มครองรักษา นกน้อยนำพาซึ่งข่าวดี นะครับจะไม่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโอกาสทอง โอกาสที่บุญกุศลวาสนาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นจะเป็นไปได้การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด นอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย ตกตำแหน่งความรัก นะครับ ไปไหนสาวรักสาวหลงนะครับท่านที่ยังโสด จะได้มีแฟน ท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้มีดียิ่งขึ้นไปอีก นะครับ จัดหนักจัดเต็มในศัตรูพังพินาศ นะครับศัตรูท่านจะโดนกลับสิบเท่า นะครับปัญหาต่างๆที่เข้ามากลั่นแกล้งถามสิ่งไหนกรรมติดจรวด ไม่นานหรอกกรรมติดจรวด นะครับ ราชสีห์มานอนซบตักท่านแล้ว เตรียมตัวรับทรัพย์ ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน นะครับอดทนอดกลั้น การมองการไกลถึงอนาคตไปต่างแดนต่างถิ่น จะหนุนนำโชคชะตา นะครับชะตาชีวิตรับทรัพย์ นะครับสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงสุขสมสมบัติดังใจหมาย นะครับเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับสวัสดีครับ